อ่ะขอดูหน่อยลูก
เป็นจังได
นี่ค่ะ
้
อู
บอกแม่หรือเปล่า
้
บอกแม่ซื้อไหม
สามตัวเลยด้วยนะ
บอกแม่ซื้อค่ะ แต่ว่า
แม่ซื้อไหม
แม่ไม่ซื้อ แม่ซื้อห้าหนึ่ง
<laughs> ได้
<laughs> เราห้าสองเอ
ได้ไม่ถือ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ เอาขอดูงวด
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเด้อค่ะ มื้อนี้ค่ะ เจอน้องกิ่งคือเมื่อคืนนี้โดนๆฝันเที่ยแต่ว่าเพิ่นฝันแล้วมันสิคิว
ครับ
เพิ่นบอกถืองวดที่แล้วก็ฝันเด้แต่ว่า งวดที่แล้วน้องกิ่งบ่กล้าออกช่องเนาะบอกแม่แม่ก็บ่ซื้อบ่ลูก
เอา
ค่ะ
ยกมือขอก่อนก็ได้ลูก
บอกใครก็ไม่ซื้อว่าซั่นเอาอยู่ขอเจ้าที่เพิ่นก่อน
เออ เอาขอเจ้าที่ก่อนก็ได้ลูก
อืม
ขอในใจก็ได้
กลัว กลัวลูก
ค่ะ
โอ้ เอาก่อนอื่น
ค่ะ
สวัสดีน้องกิ่งนะครับเนาะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
งวดที่แล้วเป็นจังไหนเนาะคือว่าบอกไผก็บ่ซื้อบอกแม่ก็ไม่เชื่อเหรอ
เอายกให้ดูหน่อยลูกงวดที่แล้ว
ค่ะ บอก งวดที่แล้วนี่
โอ
กิ่งเขียนไว้เลยเหรอ้ลูก
ใช่ค่ะ
ยกขึ้นสูงๆลูกอืม
สูงสูงหน่อยลูกสูงสูงหน่อย
นี่ค่ะ
เออ แล้วบอกแม่แม่ไม่เอา
อืม
แม่ไม่เอาแม่เอาห้าหนึ่ง
อืมแกชอบห้าหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เออ
ฝันยังไงถึงได้เจ็ดห้าสองสามห้าสอง
เอาตรงๆเลยอ่ะ
ฝันหนูก็จำไม่ได้แล้วแต่ว่า
อืม
พอ
อืม
พอ ตื่นขึ้นมา
เออ
ก็จำตัวเลขที่เขาบอกหนูได้
ก็เลยมาเขียนไว้เหรอลูก
ใช่ค่ะ พอไปแผงที่ขายของปุ๊บก็เขียนไว้เลยค่ะ
อืม
อืมบอกใครก็ไม่มีคนเชื่อ
ค่ะ บอกใครไม่มีใครเชื่อเลย
ครับ
เจ้าที่อยู่บ้าน
ค่ะ
คืออยู่นี่อัน เป็นบ้าน เช่าเนาะเจ้าของเขาบอกว่าแตะกี้เป็นศาลเจ้าจีนศาลผีคนจีนนะ
เป็นบ้านเช่า ครับ
เขาฝังศพไว้แต่น้องกินจะเป็นคนมีเส้นเนาะ งวดที่แล้วโอ้ยเสียดาย แม่เบิกทรัพย์ก็บ่เห็นเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นฝันแม่นพี่น้องงวดนี้เอาใหม่เนาะจ้าเนาะ ฝันยังไงเนาะงวดนี้เพิ่นมาบอกหรือยัง
มาแล้วค่ะ เพิ่งมาเมื่อคืนเลย
อืม
หนูฝันว่า ตอนแรกเขาพาหนูไปเที่ยวสวนสนุก
ใคร
ผีเนี่ยแหละค่ะเป็นผีผู้หญิงเลย
โอ้ พาไปเที่ยวสวนสนุก
ค่ะ แล้วไปเที่ยวสนุกมาก พอตัดภาพมาอีกที พาหนูเดินเข้าป่าช้า
โอ
ไป้สู่ศาล
ไปสุสาน
นั่น
ค่ะ
สุสาน
ไปสู่ศาลคนจีนเลย
โอ
โอ้แบบตรงนี้เลยนะแต่ก่อนตรงนี้เป็นเนาะ
้ อืม ตอนนี้ล่ะเพิ่นได้มาเฮ็ดอันบ้านแต่กี้มันเป็นสุสาน
อืม
เพิ่นได้มาเฮ็ดบ้านขาย แล้วทีนี้ไปเจออะไรไหม
ไปเจอโลงศพค่ะ
อืม
ตั้งอยู่สี่ศพ
สี่โลง
โลงอื่นไม่เห็นเลย
ผู้หญิงผู้ชายเหรอลงศพ
โลงศพไม่เห็นค่ะว่าเป็นใคร
เห็นเลยแต่โลง
ค่ะ เห็นแต่โลง
กี่ กี่โลงลูก
สี่โลงค่ะ
สี่โลง
ค่ะ
อ
อืื
ม
ม เห็นโลงศพสี่โลงเนาะ
คือผีพาเข้าป่าช้า
ค่ะ
ผู้หญิง
ค่ะ
เข้าไปเป็นสุสาน
ใช่ค่ะ เข้าไปเป็นสุสาน แบบ
แล้วผีบอกอะไรไหม
ไม่บอกค่ะ มีแต่บอกว่า ตามมาเด้อ ตามมานี่ มานี่
โอ้เขาบอกหวยไหมในฝัน
ไม่บอกหนูค่ะ หนูไม่ได้ขอเลย ไม่ได้ขอเขาเลย
อืมรู้แต่ว่ามีโลงศพ
ใช่ค่ะ
มีกี่โลง
มีสี่โลงค่ะ
ผีที่พาไปผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะ
โอ้ผีผู้หญิงพาไปบัดนี้ สิว่า แต่ว่าบ้านเลขที่อยู่ตรงนี้ก็สองหกทับสี่ศูนย์เนาะ บ้านเลขที่อยู่นี่ โอปอคิดว่าจังได
อืม
บ้านเลขที่อยู่นี่บ่ บ้านเลขที่ตรงนี้น่ะยี่สิบหกทับสี่ศูนย์
ก็ขอเท้าความเนาะคือ
อืม
อ่าบ้านหลังนี้สมัยก่อนก็เป็นเจ้าของนะเจ้าของท่านว่าเนาะเป็นอ่าเขาเรียกว่า เป็นเป็นอะไรนะ ของคนจีนสุสานเขาก็เลยมาทำบ้านทับไว้
สุสาน อันนี้คือ
สมัยก่อนสมัยก่อน
น้องกิ่งฟังเลยอยากบอกงวดที่แล้วสามห้าสองสามตัวตรง
เจ็ดห้าสองกับสามห้าสองใช่ไหมลูก
ๆเออมันมีสองหางแต่ไม่บอกใคร
ใช่ค่ะ
บอกแต่แม่
ค่ะ
อื
แม่ก็ไม่ซื้อ
ม
ไม่ซื้อไม่เชื่อเลยซื้อห้าหนึ่ง
โอ
แม่ซื้อห้าหนึ่ง
้ คือเด็กข่าวว่าน้องกิ่งนี่สิเป็นคนเห็นผีป่ะจ้ะ เห็นไหมเวลาเจอเคยเจอผีไหม
เคยค่ะ
ยกตัวอย่างให้หน่อยแบบอยู่อยู่หอเก่าเป็นยังไง
อยู่หอเก่านี่จะ เป็นลอยขึ้นมาเลยหนูส่องกระจกอยู่ อันนี้ก็ลอยขึ้นมาตอนนั้นอยู่ชั้นสี่
อืม
อยู่ห้องชั้นสี่ แล้วทีนี้ลอยขึ้นมาหนูกรี๊ดลั่นห้องเลย
ผีเหรอ
ค่ะ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผีกรีดหรือกิ่งกรีดลูก
หนูกรี๊ดค่ะ
โอ
โอ้
อันนี้ไม่ได้ฝันใช่ไหม
้ ผู้หญิงผู้ชายล่ะ
ไม่ได้ฝันค่ะ เจอตรงๆจังๆเลยค่ะ
ตอนกลางคืนน่ะ
ค่ะ เป็นผู้ชาย
ถ้าถ้าส่อง
ยืนหันหลัง
โอ้ ถ้าส่องกระจกเจอเลย
ค่ะ
ยืนหันหลังในกระจกเนี่ย
ค่ะ
เคยหันไปเบิ่งบ่ลูก
แต่งชุดสีอะไรอะลูก
เคยหันไปดูไหม
สีดำทั้งตัวเลยค่ะ
สีดำทั้งตัวเลย
ค่ะ
อืม
อืม ก็คือเห็นน้องกิ่งจะสัมผัสตรงนี้ได้เนาะลูกเนาะ
เห็นบ่อยใช่ไหม
เห็นบ่อยค่ะ
อืม
ก็เลยย้ายหอ
ค่ะ ย้ายหอ
เป็นคนเห็นผีตัวนี้ ไปยังไงมายังไงถึงเห็นผีได้
ไม่รู้เลยค่ะ อยู่ดีๆก็เขาก็มาให้หนูเห็นเลย
อื
อืม
ม
กลัวไหม
กลัวค่ะ เป็นคนกลัวผีมาก
แล้วดันมัน เจอจังๆตรงนี้เนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดกิ่งขอเขาดีๆเนี่ยเขาจะให้โชคกิ่งนะลูก
ค่ะ
งวดเมื่อกี้เจ็ดห้าสองสามห้าสองนี่ก็
ความเชื่อส่วนบุคคล
ถือว่าถ้าเราเอาเป็นนะ
ก็บ่บอกไม่ไผเสียเพราะเราบอกแต่แม่เรา
เข้าเลยนะ อืม
น่าจะโอ้ยน่าบอกทางช่องเราบอกให้ออกช่องอยู่เด้
ทำไมไม่มาบอก เนาะอืม
เพิ่นไม่กล้าออกเป็นครั้งแรกเนาะที่ที่อยากออก
เออ ใช่วันนี้อยากออกเลยคือน้องกิ่งเนี่ยผีพาไป สุสาน
ค่ะ
ไปเจอโลงสี่โลง
ค่ะ
ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อืม แต่ว่าข้างในไม่มีศพ
ไม่มีค่ะ
เห็นแต่โลงอย่างเดียว
ค่ะ
เอฟ ซี ก็
อื
ลอง
ม
แปะช่วยกันเนาะเป็นตัวไหน
แต่ถ้าเกิด ทะเบียนบ้านนี่จะเป็นสองหกทับสี่สิบ
สองหกทับสี่สิบ บ้านหลังนี้นะ
น้องกิ้งมากตัวใดคิดว่าสิตีเป็นตัวใด
อืม ก็น่าจะเป็นสี่ศูนย์เนี่ยแหละค่ะที่หนูจะตีเพราะว่า มันเป็นโลงศพนะคะ
อืม
อืมกี่โลง
สี่โลงค่ะ
มีคนนอนในโรงบ่ลูก
ไม่มีค่ะ
ถ้าน้องกิ่งจะไปเขียนสามตัวเนี่ยน้องกิ่งจะไปเขียนตัวไหนลูก
อื ม อืม
สี่สี่ศูนย์ค่ะ
สี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์
ค่ะ
อืม เอาอันนี้เป็นความฝันเนาะ
ก็ อันโล่งสี่โล่งเนาะมันกับเบิ่นเนาะ
อืม
บ่มีโล่งศพก็ต้องเป็นสี่ศูนย์
เติมสี่สี่อีกตัวหนึ่งเบิกทรัพย์
ก็นี่ไงสี่สี่ตรงนี้
แยกแยกให้ เอฟ ซี ด้วยเดี๋ยวเขาจะว่าไม่ถูกนะ
ตัดเอาเหรอตัดเอาเอาตัดสี่สี่เลยเหรอ
สี่สี่ด้วย ตัดด้วยต้องตัดด้วย
อืม
สี่สี่ไปด้วย
ตัดอันนี้คือมันหลายคือเขาตัดออกซะ
ครับวงกลมคือเน้นคือตัวไหนลูกจะได้วงกลมให้
สี่สี่ก็เป็นสี่สอง
เน้นสี่ศูนย์ค่ะ
เน้นสี่ศูนย์ใช่ไหมลูก
ค่ะ
เอาเน้นสี่ศูนย์นะครับ เอฟ ซี ครับ
แป๊บนึงวงกลมก่อน
ก็เป็นความฝันเนาะเป็นความฝันของน้องนะครับอยากมาแบ่งปันวันนี้อยากบอกเนาะทุกทุกครั้งนี่ไม่ไม่เคยที่จะอยากออกเลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรก
ค่ะ เดินมาบอกเองเลยค่ะ
อืม เดินมาบอกเองเลย
ใช่ค่ะ
อยากบอกมากเลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อืม ครับน้องกิ่ง ก็
อ่ะ
จะส่วนมากจะถ่ายลงเฉพาะช่องตัวเอง
แต่ถ้า ถ้าถูกนี่เพื่อนเพื่อนจะ เพื่อนขออะไรไหม
อืมงั้นขออะไรลูก
ไม่ได้ขอนะคะ มีแค่
อืม
ตื่นขึ้นมาอย่างเดียวเลยหนูตื่น
โอ
อืมแต่ถ้า
ขึ้นมา
้
ถูกนี่คือ จะเลี้ยงผลไม้เนาะน้ำหวานเพื่อนเนาะ
ค่ะ
อืมเอา
อ่ามีแต่เราต้องเลี้ยงอย่างนี้เนาะ
ขอขอให้มาเนาะขอให้มานะลูกนะ
ถ้าถือน้ำเพื่อนว้าเนาะอืม
เดี๋ยวนะอืม
อืม น้องน้องกิ้งฝันจังไดก็ค่ะสี่สี่ศูนย์เนี่ย
ฝันว่า ตอนแรกผีผู้หญิงพาหนูไปสวนสนุกค่ะ
อืม
และทีนี้ก็เล่นสนุกไปเรื่อยเลย
อืม
ไปไปมามายังไงไม่รู้ค่ะ พาหนูไปสู่ศาล
เออสุสานผีน่ะ
อื ม
ค่ะ พาหนูไปสู่ศาล
ผีไหน ผีคนจีนนี่บ่
น่าจะใช่มั้งคะ
อ
เป็นผู้หญิงผมืยาวๆเลยค่ะ
ม
เป็นผู้หญิง
เจอโลงศพกี่โลง
ไปเจอโลงศพ
สี่โรงค่ะ โรงอื่นไม่เห็นเลย
โอ
อันนี้คือฝันเนาะ
้